สวัสดีครับ ผมสิริน ชาวเพ็ชรดี รองเลขาธิการ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้ ผมในฐานะรองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้ร่วมกับผู้ตรวจการแผ่นดินในการทำงานที่ผ่านมา ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินเองก็ได้ให้การช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ตลอดระยะเวลาในปีที่ผ่านมา โดยร่วมกับส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อร่วมกันนะครับในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน รวมถึงในบางกรณีก็เป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะครับ ข้อคับข้องใจ ข้อจำกัดของหน่วยงานของรัฐของเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมตามกรอบหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดจงช่วยดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ประสบแต่ความโชคดีนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอบคุณครับ